สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะเมย์จะมารีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์ตัวหนึ่งนะคะ ที่เมย์ใช้มาตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นตัวนี้เลย Dr.SOMCHAI Acne Foaming Facial Cleanser นะคะ สูตร Salicylic Acid สำหรับ Dr.SOMCHAI นะคะ คิดว่าหลายคนน่าต้องเคยเห็นอยู่แล้วแหละ วางขายทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลยนะ เขาเป็นแบรนด์สกินแคร์แบรนด์ไทย 1 แบรนด์นะคะ ที่มีมายาวนานกว่า 40 ปีแล้ว ตัวเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งในตัว Product Line ทั้งหมดของเขานะ ซึ่งความจริงเนี่ยไลน์ของเขามีเยอะมาก มีเขาเรียกอะไรครอบคลุมทุกปัญหาผิว แล้วก็ครอบคลุมทุกเพศทุกวัยนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งตัวในส่วนของ Acne คือการดูแลรักษาสิวสำหรับคนที่เป็นสิวนะสำหรับตัวเนี้ยตัว foaming cleanser เนี่ยความจริงเขามีไซส์เต็มของเขาอยู่แล้ว จะไม่ได้ขายไซส์นี้อย่างเดียวนะคะ เขาจะมีเป็นไซส์ใหญ่ที่สามารถใช้วางตั้งที่บ้านแล้วก็ใช้ได้ตลอดเนี่ยอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นขนาดพกพานะที่เมย์มาพูดถึงให้ได้ชมกัน คุณสมบัติหลักๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาช่วยดูแลเรื่องสำหรับคนที่เป็นสิว ผิวมันแล้วก็อาจจะมีการอุดตันของสิวนะคะสำหรับเมย์ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า สภาพผิวทั่วไปของเมย์เมย์เป็นคนผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะคะ คือบริเวณ T-zone ตรงนี้จะมีมัน U zone ตรงนี้จะเป็นผิวที่ออกจะแห้งหน่อยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาจากปกติที่เมย์เป็นคือตอนนี้เมย์เริ่มมีสิวขึ้นมาเนื่องจากว่าหนึ่งไปเดินทางไปญี่ปุ่นมานะคะ ก็มีแบบแพ้น้ำบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ล่าสุดคือไปทะเลมา แล้วก็ไปเล่นน้ำทะเล ไปเจอน้ำกร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมีสิวมาค่อนข้างประปราย อันนี้เป็น condition หรือเป็นเงื่อนไขส่วนตัวของเมย์ที่ปัญหาผิวของเมย์นะตอนนี้นะ คือไม่ได้เป็นตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เลยมาอยู่ในช่วงนี้พอดีนะคะ ส่วนผสมหลักๆของเขาก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะคะ อย่างแรกคือเป็น Micronized Salicylic Acid นะคะ ตัวนี้ Salicylic Acid เราจะรู้จักกันอยู่แล้วในผลิตภัณฑ์รักษาสิวทั่วไปทั้งหมดเลยนะว่าเขาจะมีคุณสมบัติในการช่วยทำให้สิวแห้งแล้วก็สิวยุบตัวได้เร็วนะคะ โดยตัวนี้เขาบอกว่าเขาเป็น Micronized นะคะ ก็คือขนาดมันจะเล็กกว่า Salicylic ปกตินิดนึงนะคะ ก็จะสามารถทำให้ออกฤทธิ์ได้เร็วกว่าประมาณนั้น อย่างที่ 2 ก็คือสารสกัดจากต้น witch hazel นะคะ เป็นสารสกัดที่จะช่วยทำให้เซลล์ผิวเนี่ยผลัดตัวได้ดีขึ้น แล้วก็มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอ่อนๆ ก็จะช่วยลดโอกาสในการเกิดสิว สุดท้ายนะคะโซเดียม PCA นะ ซึ่งเขาบอกตัวนี้จะเป็นตัวรักษาสมดุลแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ โดยที่สำหรับคนที่เป็นสิวหรือคนที่ผิวมันก็จะทราบกันอยู่แล้วว่าผิวมันเป็นสาเหตุหนึ่งในการที่ทำให้สิวเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะคะ พวกผลิตภัณฑ์รักษาสิวส่วนใหญ่ก็จะมาพร้อมกับคุณสมบัติที่มันจะทำให้ผิวแห้งลงนิดนึง ตัวนี้เขาก็บอกว่ามันจะช่วยลดโอกาสในการสูญเสียความชุ่มชื้นของผิวนะคะ ประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่เขาบอกมานะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ เขาก็จะมาเป็นรูปแบบขวดพลาสติก ขุ่นๆแบบนี้นะคะแต่ยังมองเห็นเนื้อ Product อยู่นะ นี่แล้วก็จะมีหัวปั๊มมาให้แบบนี้นะคะซึ่งสะดวกใช้มากๆมีฝาครอบมาเรียบร้อยแล้วก็บริเวณข้อตรงนี้ถ้าสมมติใครจะเดินทางจริงๆเนี่ยเมย์แนะนำให้หมุนให้แน่นๆนิดนึงนะคะก่อนใส่กระเป๋าเนื่องจากว่าตัวนี้มันจะมีการคลายตัวบ้างนิดหน่อยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้สังเกตนะน้ำมันก็จะซึมออกมาแต่ว่าถ้าหมุนแน่นๆแล้วไม่มีปัญหานะปริมาณที่ให้มาคือ 50 ml นะคะซึ่งเป็นปริมาณที่สามารถเดินทางได้แล้วก็สามารถเอาขึ้นเครื่องได้นี่อย่างที่เห็นนะคะเมย์ใช้ตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะก็ตอนนี้จะเหลือประมาณค่อนขวดก้นขวดอย่างนี้แล้วนะคะในขวดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเจลโฟมนะแต่ว่า ถ้าที่เมย์เห็นตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้มีลักษณะเป็นเจลซะทีเดียวมันเป็นลักษณะของเหลวมากกว่าเหลวๆนะคะ เปิดปุ๊บสำหรับวิธีการใช้นะคะอันนี้เป็นส่วน option เลยนะสำหรับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนื้อโฟมแบบนี้มันสามารถใช้ได้3อย่างอย่างแรกคือเราจะปั๊มมาปุ๊บลูบไล้ให้ทั่วหน้านะคะเป็นปกติก็ได้เลยนะคะนี่ง่ายๆอย่างแรกอย่างที่2เพื่อนๆสามารถใช้กับแปรงที่เป็นแปรงขนนุ่มๆแน่นๆนะคะในการช่วยคลึงในบริเวณผิวที่แบบเราอาจจะแต่งหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นการสครับผิวแล้วก็เป็นการทำให้เนื้อโฟมเนี่ยมันเข้าสู่ผิวได้มากขึ้นด้วยอย่างที่3ก็คือเป็นพวกแปรงอัตโนมัติที่อย่างที่เมย์เคยใช้ให้เห็นกันก็คือเป็นแบบหมุนๆนะตัวนี้ก็สามารถใช้ร่วมกับแปรงล้างหน้าแบบนั้นได้นะคะซึ่งเนื้อโฟมค่อนข้างที่จะหนานุ่มละเอียดพอสมควรก็สามารถใช้ได้วิธีการใช้ที่เมย์ใช้ลองตัวนี้นะคะก็ง่ายๆเลยคือบีบออกมาแล้วก็ลงให้ทั่วหน้าแล้วล้างออกปกตินะคะโดยที่วันหนึ่งนะคะเมย์จะใช้ตัวนี้ล้างหน้า1ครั้งเนื่องจากว่ารูทีนของเมย์ปกติเนี่ยคือตอนเช้าเมย์เป็นคนผิวค่อนข้างแห้งเพราะฉะนั้นตอนเช้าเมย์จะไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าอื่นๆเมย์ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะคะแล้วก็ตกเย็นเนี่ยหลังจากคลีนเครื่องสำอางทั้งหมดแล้วเมย์ถึงจะใช้เป็นพวกโฟมล้างหน้าแบบนี้ในการทำความสะอาดผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เมย์ก็คือใช้1ครั้งต่อวันอันนี้แล้วแต่คนนะสำหรับเมย์เนี่ยเมย์มีวิธีการดูแลผิวของเมย์แบบนี้นะคะปริมาณที่ใช้นี่เดี๋ยวเปิดกดให้ดูใกล้ๆ จะอยู่ประมาณ3ปั๊มอยากให้เห็นเนื้อโฟมใกล้ๆนะเขาก็จะเป็นเนื้อโฟม ยุ่นๆนะคะเนื้อค่อนข้างแน่นพอสมควร ไม่ได้เป็นเนื้อเหลวหรือว่าไม่ได้หยาบนะตัวนี้ละเอียดสิ่งหนึ่งที่ดีนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เนื้อโฟมพวกนี้นะคะก็คือว่าเขาจะช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างมือเรากับผิวหน้านะเวลาลงที่ผิวเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นิ้วมือในการคลึง บริเวณใบหน้าคือเราสามารถใช้เนื้อโฟมให้มันแบบกลิ้งไปตามผิวหน้าแล้วก็ล้างออกได้เลยนะคะก็จะลดการถูหรือว่าขยี้บนผิวหน้านะคะอาจจะทำให้เกิดริ้วรอยอะไรแบบตัวเนี้ยกลิ่นน้ำหอมค่อนข้างชัดนะคะตัวนี้เขาก็มีส่วนผสมบอกไว้หลังขวดแล้วนะว่ามีส่วนผสมของน้ำหอมซึ่งส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าอาจจะฉุนไปนิดนึงสำหรับเมย์นะคะยังไม่ชอบเรื่องกลิ่นเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะแต่ยังค่อนข้างฉุนไปพอสมควร อย่างแรกที่เมย์ชอบในตัวนี้เลยนะก็คือว่าเขามาเป็นลักษณะหัวปั๊มและไซส์เล็ก ซึ่งยังเห็นน้อยแบรนด์นะคะที่จะทำเป็นไซส์ขนาดนี้และสามารถพกพาได้สำหรับใครที่ชอบใช้ผลิตภัณฑ์เนื้อโฟมคู่กับแปรงเนี่ยเมย์คิดว่าน่าจะชอบเวลาเดินทางเพราะว่าปกติไซส์พวกโฟมพวกนี้มันจะค่อนข้างใหญ่แล้วมันจะเทอะทะนิดนึงตัวนี้ถือว่าสะดวกพกพาง่ายจริงๆนะคะอย่างที่2คือตัวนี้เมย์ใช้ล้างหน้าแล้วเมย์ด้วยความที่เป็นผลิตภัณฑ์รักษาสิวเมย์ก็แอบกังวลนิดนึงว่ามันจะทำให้ผิวเมย์เนี่ยหลังจากล้างแล้วแห้งตึงหรือเปล่าเพราะว่าผลิตภัณฑ์เนื้อโฟมส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าตัวนี้หลังจากล้างออกทันทีเนี่ยมันจะไม่รู้สึกแห้งตึงอะไรเลยนะคะจะรู้สึกมีลื่นๆผิวนิดหน่อยนะคะซึ่งเป็นส่วนที่สบายใจแล้วก็โอเคส่วนของการรักษาสิวว่ามี feedback ยังไงบ้างนะคะส่วนตัวเมย์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เมย์จะลองตัวนี้เมย์มีสิวมาบ้างประปรายแล้วนะคะก็จะมีบริเวณตรงนี้ที่เป็นแบบดาวลูกไก่อยู่ประมาณนึงนะคะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นมาเพราะอะไรแล้วก็หลังจากไปเล่นน้ำทะเลมามันก็มีขึ้นเป็นแบบผื่นเล็กๆน้อยๆหรือเป็นพวกเป็นสิวเล็กๆน้อยๆนะคะบ้างสำหรับตัวนี้ส่วนของการดูแลรักษาสิวเมย์ยังรู้สึกว่ายังเฉยๆอยู่นะคือสำหรับเมย์เนี่ยการรักษาสิวเนี่ยโฟมเป็นหนึ่งส่วนที่จะช่วยในการดูแลรักษาผิวเรานะคะแต่ว่าเมย์รู้สึกว่ามันจะต้องมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาช่วยนิดนึงอย่างเช่นพวกยาแต้มสิวต่างๆยังไงก็ยังต้องใช้อยู่แต่ถ้าพูดถึงว่าตัวนี้มันเป็นตัวเดียวที่แบบ สามารถทำให้สิวยุบเร็วได้เลยไหมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ถ้าสำหรับใครที่มีสิวแล้วก็นอกจากยาแต้มสิวอ่ะ ก็อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มันช่วยดูแลรักษาสิวด้วยอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งมันก็แล้วแต่คนว่าใครอยากได้เขาเรียกอะไรการดูแลส่วนไหนเพิ่มขึ้นมาสำหรับตัวนี้มันก็มี option เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของการดูแลรักษาสิว นอกจากที่จะใช้แต่ยาแต้มสิวอย่างเดียวแต่ถ้าพูดถึงในส่วนของขนาดพกพามาพกพาง่ายเนื้อโฟมหรือการล้างที่มันไม่ได้รู้สึกแห้งตึงผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะก็เป็นหนึ่งตัวที่เอามาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันนะคะสำหรับ Dr.SOMCHAI Acne Foaming Facial Cleanser ขนาดพกพาตัวนี้นะคะมีจำหน่ายที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะและแน่นอนนะคะสำหรับสกินแคร์เนี่ยอย่างที่บอกกันเสมอเลยว่ามันแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะคะผิวเมย์ใช้แล้วเป็นอีกแบบหนึ่งผิวเพื่อนๆใช้แล้วเป็นอีกแบบหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็คงต้องเลือกให้เข้ากับสภาพผิวของแต่ละคนอยู่สำหรับตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนผิวมันก็จริงแต่ตัวเมย์ก็เลือกใช้เมย์เป็นผิวผสมถูกไหมเพราะฉะนั้นเมย์ก็จะเลือกใช้ในลักษณะที่ balance นะคะก็คือเมย์ก็ใช้แค่ครั้งเดียวต่อวันนะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะส่วนของคุณสมบัติในการรักษาสิวอะไรพวกนี้เมย์มี condition อื่นๆหรือมีเงื่อนมีสถานการณ์อื่นๆเสริมเข้ามาจาก routine ปกติเมย์เพราะเมย์เป็นช่วงที่เมย์ไปเที่ยวค่อนข้างบ่อยก็จะมีการน้ำแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันบางทีมันก็อาจจะทำให้เกิดสิวได้นะคะตรงนี้มันก็เป็นปัจจัยอื่นๆซึ่งแล้วแต่คนอีกเหมือนกันว่าใครจะเจอแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลการใช้บางทีมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่คนนะอันนี้เป็นหนึ่งผลการใช้ที่เมย์มาบอกต่อแล้วก็ เล่า feedback ให้ชมกันนะคะ ว่าส่วนตัวเมย์ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็ใครที่เคยใช้มี feedback ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะเมย์ก็อยากรู้ feedback ของเพื่อนๆเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย